Highlight.
ยืดยืด สวัสดีค่ะเพื่อนๆทริปนี้เราจะล่องลงใต้นะคะ เลิกงานแล้วเรากลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เราจะไปขบวน 85 นะคะ นครศรีธรรมราช ตารางขึ้นออกเวลา 19.50 นะคะ ประตูทางออก E ค่ะ ไปที่ประตูทางออกกันค่ะ
Sawadee ka, today we will go to Nakhon Si Thammarat.
9 ปลายทางอุบลราชธานี พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข
ไม่ต้องกลัวหลงค่ะ ก็เดินตามป้ายมาเรื่อยๆนะคะ
7 ผู้โดยสารสามารถขึ้น
เดินไปที่ประตู 8 ค่ะ อีกประมาณ 250 เมตรนะคะ สายใต้ขาออกจะจอดอยู่แถวนั้นค่ะ
Departure zone for Southern Line exit E.
ผู้โดยสารก็จะมารอ standby ก่อนที่จะเรียกขึ้นขบวนรถประมาณ 3 อันนี้คือทุ่มครึ่งนะคะ ก็ทุกคนก็จะมาเข้าแถวเตรียม standby รอเรียกขึ้นขบวนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อแถวนะคะ แล้วเจอกันที่นครศรีธรรมราชค่ะ ลุ้นว่าวันนี้เราจะได้เตียงกว้างหรือเปล่านะคะ
Preparing to board the train, we reserved a second class, air-conditioned sleeper car.
มองจากข้างนอกก็รู้ว่าเราได้แดวูเตียงกว้างนะคะ ขบวน 85 ค่ะ
Good morning, Surat Thani.
ถึงสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ รอบนี้เราได้เตียงกว้างนะคะ หลับสบายมากเมื่อคืน แต่แอร์ไม่ค่อยเย็น เพิ่งมาเย็นตอนดึกๆอะค่ะ
Train 85 has a Daewoo sleeper car with a wide bottom bed for comfortable sleeping. Fare 865 baht.
ถึงแล้วค่ะ สถานีนครศรีธรรมราช เวลาในตั๋วคือ 9:50 นะคะ เวลาจริงก็คือประมาณ 10 โมงค่ะ เลท 10 นาทีถือว่าโอเคนะคะ อันนี้คือขบวน 85 ที่เรามาเมื่อคืนนี้จากกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาคิวรถไปที่อำเภอพรหมคีรีค่ะ คืนนี้เราจอง homestay ไว้ที่พรหมคีรีนะคะ แล้วเจอกันที่ homestay ค่ะ นี่คือสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชนะคะ ก็เดินออกมาหน้าสถานีรถไฟนะ แล้วก็จะเห็นวงเวียนตรงนี้ เดิน ตรงไปตรงวงเวียนนะคะ เห็นแยกแรกนี่นะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็เดินตรงไปสักประมาณไม่เกิน 400 เมตรอะค่ะ ก็จะเจอคิว2แถวไปพรหมคีรีได้นะคะ แล้วก็ไปคีรีวงศ์ค่ะ
เขียนว่านครลงเหล็กก็ได้
อ๋อ โอเค ก็มาขึ้น
ที่มันเขียนมันผ่านทั้งหมดเลยบราชภัฏพรหมคีรีบกาผ่านหมด
ได้ค่ะ ผ่านหมดใช่ไหม เวลามาเที่ยวนะคะ คือลงรถไฟมาแล้วก็ข้ามถนนทะลุตลาดแล้วก็เดินตรงมาอย่างเดียวนะคะ ถามชาวบ้านแถวนี้ก็ได้ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เขาก็จะชี้มา นี่คิวรถจะเขียนว่าพรหมคีรีลงเหล็กนะคะ ก็คือจะผ่านพรหมคีรีทั้งหมดเลย ถึงแล้วค่ะ ปากทางเข้า homestay เราก็มาลง2แถวที่ตรงถนนใหญ่เนี่ยนะคะ มี2แถวจอดตรงนี้ ค่ารถ 25 บาทค่ะ มาจากหลังสถานีรถไฟนะคะ ก็คือจากหลังสถานีรถไฟนะคะ เราก็เดินทะลุตลาดมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆค่ะ ถามชาวบ้านเราก็ได้ค่ะ ค่าวินมอเตอร์ไซค์ถ้านั่งมาก็คือแค่ 20 บาทเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเดินมาก็คือไม่ไกลมากนะคะ แล้วก็มาลงที่ตรงนี้ สถานีตำรวจ ภูธรพรหมคีรี เพราะเราจอง homestay ของจ่าทิศ homestay ไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเข้าไป ใกล้ๆกับสถานีตำรวจพรหมคีรีค่ะ นี่นะจ๊ะ รอบนี้ลากกระเป๋านะคะ ไม่ได้แบกเป้ ไปค่ะ เข้า homestay กัน ตรงนู้นนะคะ คือถนนใหญ่ที่เราลงรถ2แถวมานะคะ แล้วก็เดินเข้าซอยมาประมาณ 300 เมตรได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ บ้านคุณลุงก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะ homestay ก็คือไม่ไกล สถานที่ราชการก็จะอยู่แถวนี้หมดเลยค่ะ ของพรหมคีรีนะคะ นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานที่ดินพรหมคีรี แล้วก็ สถานีตำรวจนคร ขอโทษค่ะ สถานีตำรวจภูธรพรหมคีรีอยู่ตรงนี้ด้วย homestay คุณลุงก็คืออยู่ตรงนี้ เสาไฟบัง นี่นะจ๊ะ ตรงนี้ใกล้ๆ ก็คือนั่ง2แถวมาได้ค่ะ นี่ค่ะ homestay ที่เราพักนะคะ ชื่อจ่าทิศ homestay ก็คือนอนบ้านเดียวกับเจ้าของนะคะ นะ แพ็กเกจเราเป็นค่าที่พักอย่างเดียวนะคะ คุณลุงก็คิดที่ 350 อยู่ใกล้ๆกับ นี่ค่ะ สถานีตำรวจพรหมคีรี แล้วก็เขาหลวงก็อยู่ด้านหลังตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะจ่าทิศ homestay ที่เราพักนะคะ อยู่ตรงนี้ก็คืออยู่บ้านเดียวกับเจ้าของเลยนะคะ เรานอนห้องนี้ นี่นะคะ ห้องที่เรานอนนะ แต่ไม่มีแอร์นะคะ เป็นพัดลมก็ อาจจะร้อนนิดหน่อย นะคะ พอดึกๆก็อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ
We stayed at Jartit Homestay, accommodation only, not including food, 350 baht per person.
โฮมสเตย์มีเครื่องนอนครบนะคะ แต่ว่าเราก็ควรจะนำผ้าเช็ดตัวมาเองนะคะ แล้วก็ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะจ๊ะ อันนี้ห้องที่เรานอนนะคะ คือ homestay ถ้าเรามาพักเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าควรกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ แต่เราจะได้อยู่กับชุมชนนะคะ จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมหลายๆอย่าง อันนี้คือมาเที่ยวเยี่ยมเพื่อนด้วยนะคะ เลยเพื่อนขับรถให้ ถ้ามาเองก็คือต้องเช่ารถหรือให้คุณลุง homestay พาเที่ยวนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปสู่เส้นทางประวัติศาสตร์ตามรอยพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 น้ำตกพรหมโลกนะคะ ถึงแล้วค่ะที่เที่ยวแรกของเราก็คือน้ำตกพรหมโลกนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาหลวง ร่มรื่นมากเลยค่ะ อันนี้เพื่อนขับรถพามาเที่ยวนะคะ ถึงแล้วค่ะน้ำตกพรหมโลก แต่วันที่เรามาคือวันจักรีนะคะ 6 เมษา มันก็จะแล้งๆหน่อย เนี่ยก็จะมีน้ำ3ชั้น 1 2 3 แล้วก็แอ่งปลาแงะหรือปลาพวงนะคะ
Phrom Lok Waterfall, low water in summer. In the past, His Majesty King Rama IX has traveled to this place.
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมลายพระหัตถ์รัชกาลที่ 9 ที่ท่านเคยมานะคะ ตรงไหนอันตรายก็อย่าไปเล่นนะคะ มันจะมีป้ายเตือนเป็นระยะระยะนะคะ
Dangerous zone, do not swim in this area.
อันนี้นะคะ ไม่รู้จะเห็นในกล้องไหม จะเป็นลายพระหัตถ์ที่ในหลวงท่านเคยเสด็จมาทางรถยนต์นะคะ ที่น้ำตกพรหมโลกนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่จะจางๆหน่อยแล้วค่ะ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้คือชั้นที่1ของน้ำตกพรหมโลกนะคะ นานบ่อน้ำวังน้ำวนนะคะ แถวนี้ก็จะมีวังน้ำวนหรือบ่อน้ำวนแถวเนี้ยหลายจุดนะคะ ก็คือตรงนี้ห้ามเล่นนะคะ อันตราย เรามาหน้าแล้งนะคะ น้ำก็เลยจะน้อยหน่อย
For lunch, eat Kanom Jeen Num Ya Patoy.
ร้านขนมจีนป้าต้อย ไปค่ะ มานครต้องกินขนมจีนนะคะ ขนมจีนนครเราชอบมากเลย รสชาติเข้มข้น มาใต้ก็ต้องกินขนมจีนเครื่องเคียงเยอะๆจ้ะ อร่อย
Eat Kanom Chin and then go to some cafe, because it's so hot.
ร้อนค่ะ แวะมาอีกหนึ่งคาเฟ่ บ้านชาในป่าฝนค่ะ อยู่ทางเดียวกันกับที่จะไปน้ำตกพรหมโลกนะคะ ข้างๆมีรีสอร์ทด้วยค่ะ
Chill at Cafe Ban Chanai Pafon. Iced flower tea and Thai tea cake. After relax, let's take you to see Wat Khao Khun Phanom.
วัดเขาขุนพนมค่ะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะคะ ณ วัดแห่งนี้ อยู่ทางไปทางเดียวกับสนามบินนครศรีธรรมราชนะคะ
Walk up to Khun Phanom Mountain, go to Cave Hu Tak Far.
อันนี้ทางขึ้นเขาพนมนะคะ จะมีบันไดเท่าไหร่นะคะ 200 เท่าไหร่นะ 200 กว่าขั้น เรามาจนเย็นแล้วอะค่ะ กว่าจะขึ้นกว่าจะลง น่าจะมืดพอดี ทั้งหมด 245 ขั้นค่ะ 245
Climb a total of 245 steps. Sam Hu Tak Far. There is a story of history outside the textbooks here about King Taksin. We'll walk downstairs.
อันนี้เราลงมาที่ถ้ำดาดตากฟ้าค่ะ ตอนกลางวันประมาณบ่ายสองจะมีโพรงให้แสงสว่างลงมาสวยงามนะคะ เรามาคือเย็นแล้วนะคะ ประมาณ5 โมงเย็น วัดแห่งนี้มีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่พรหมคีรี ลองแวะมาเยี่ยมชมดูนะคะ วันนี้เป็นวันจักรีพอดีค่ะ จังหวะเราได้มีโอกาสมาที่วัดแห่งนี้นะคะ ได้มารับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสิน
Inside the cave is not hot. The air is ventilated.
อันนี้ทางที่เราเดินลงมาเมื่อสักครู่นะคะ และตรงที่เรา ชะโงกมาดูก็คือ ตรงนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ นี่เราลงมาถึงโถงถ้ำด้านล่างแล้วค่ะ มื้อเย็นคุณลุงชวนกินข้าวด้วยนะคะ อันนี้อยู่ในแพ็กเกจแยกนะคะ ถ้ารวมอาหารนะคะ ของเรามาในราคาที่พักอย่างเดียว เดี๋ยวเราช่วยคุณลุงค่าอาหารนะคะ อาหารเย็นมื้อนี้คุณลุงทำให้ทานน่ากินมาก ก็คือเราอยู่แล้วก็พักแล้วก็ทานข้าว ที่เดียวกับเจ้าของนะคะ อันนี้คือ homestay จริงๆนะคะ ที่เราอยู่บ้านเดียวกับเจ้าของนะคะ
Kum pa sam kab kal aroi mak ka cha chop mak.
เดี๋ยวคุณลุงพาแว้นมาดูเขาหลวงนะคะ โซนนี้ก็คือจะไม่ค่อยมีสายไฟพาดบังเขาหลวงเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้ปลาแงะค่ะ ปลาแงะ อันนี้คือตลาดนะคะ คุณลุงพามาเดินตลาด ข้าวยำเครื่องค่ะ เรายังไม่เคยกินแบบนี้นะคะ จะลองซื้อไปชิมดู
Continue my trip in the next day, my friends helps to drive around for me.
astongillbert ค่ะ คาเฟ่กระจกกลางสวนยาง อยู่ที่พรหมคีรีนะคะ อยู่ใกล้โซนสนามบินนครศรีธรรมราชค่ะ ขับรถมาไม่ไกลนะคะ ไป เข้าไปคาเฟ่กัน
Wow, there are beautiful cafes like in Bangkok here too. astongillbert Cafe in the middle of a rubber plantation. Cafe in Phromkiri, most of them are in rubber plantations.
คาเฟ่กลางสวนยางที่แท้ทรูค่ะ อันนี้พายแอปเปิลยูสุ coconut ค่ะ แล้วก็อันนี้ ชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ
Visit some place before lunch.
มาชมเรื่องราวก่อนนะคะ คือพระตำหนักเมืองนครสร้างน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ครองราชย์ได้ 50 พรรษานะคะ พระองค์ได้พระราชทานชื่อว่าพระตำหนักเมืองนครในการก่อสร้าง กรมอาชีวศึกษาได้ดูแลควบคุมงานก่อสร้างนะคะ แล้วก็สมเด็จพระเทพเสด็จมาเปิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2541 ค่ะ
Pha Tamnak Muang Nakhon. The road runs through fruit orchards and is shady.
มาต่อกันอีกร้านหนึ่งค่ะ ยังทำฟาร์มออร์แกนิก เป็นคาเฟ่นะคะ ไม่มีที่พักนะคะ ณ วันนี้นะคะ ที่เรามานะ แล้วก็เป็นร้านอาหารที่อยู่ท่ามกลางสวน นี่นะคะ ร้านอาหารและคาเฟ่แถวพรหมคีรีก็คือจะอยู่กลางสวน กลางสวนยาง สวนผลไม้นะคะ ร่มรื่นดี เหมาะแก่การมาพักผ่อนค่ะ แนะนำนะคะ เผื่อใครอยากนั่งรถไฟมาเที่ยวหรือจะมาเครื่องบินก็ได้ค่ะ ก็มีสนามบินนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็เข้ามาทางอำเภอพรหมคีรีได้ไม่ไกลมากค่ะ ถ้าลงที่สนามบินนะคะ
Phromkiri also has ingredient from local product for make pizza.
น้องเกล
Turn on GPS to navigate everywhere. Take our grandchildren to play in the waterfall and cool off.
จักรยานกับหมา เป็นของคู่กัน เราก็จะเจอหมาไล่ทุกครั้งค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะไม่มีสายไฟพาด ก็จะสวยดี น้ำตกพรหมโลกคือมาทางสนามบิน ถ้าเดินทางด้วยสนามบินจะสะดวกกว่านะคะ จริงๆแล้วอ่ะก็คือจากสนามบินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีเส้นทางตัดตรงมาที่สี่แยกนอกท่า วิ่งเข้าไปที่น้ำตกพรหมโลกได้เลยนะคะ ไม่ไกลมาก ไม่ต้องย้อนเข้าไปในเมืองค่ะ อันนี้คือแผนที่ชุมชนพรหมโลกค่ะ เนี่ยค่ะถึงแล้ววังปลาแงะ มาเช้าๆคนก็ยังไม่เยอะนะคะ เมื่อวานเย็นคนเล่นน้ำเต็มตรงนี้ไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนนะ คนก็หนีร้อนมาแช่น้ำกัน อันนี้ลำธารไหลมาจากบนนู้นนะคะ คือน้ำตกพรหมโลกนะคะ ก็ไหลลงไปข้างล่างสดชื่นดีค่ะ ที่นี่คือเราเปลี่ยนบรรยากาศไม่ต้องไปถึงคีรีวงศ์ก็ได้นะคะ มาที่พรหมคีรีนี้บ้างก็ได้
Nakhon Si Thammarat, it's not just Kiri Wong. Phromkiri is worth visiting. I recommend to visit.
นี่เราก็ปั่นมาเที่ยวที่วังปลาแงะแล้วนะคะ วังปลาแงะ พรหมโลก ก็จะเป็นแอ่งน้ำธรรมชาตินะคะ แล้วก็เหมือนมีเป็นฝายน้ำล้น รถลาก็คือขับผ่านตรงนี้ได้นะคะ
Borrow a bicycle from the homestay to ride around.
คอนเซปต์เดิมค่ะ ปั่นจักรยานนอน homestay นั่งรถไฟ สำหรับใครที่ไม่พัก homestay หรือรีสอร์ทนะคะ อยากจะมากางเต็นท์ก็มีที่พรหมโลกแคมป์ไซต์คาเฟ่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งคาเฟ่ด้วยนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นที่กางเต็นท์ติดกับลำธารนะคะ น่ารักดีเหมือนกันค่ะ บรรยากาศเนาะเป็นเหมือนบ้านสไตล์บ้านไม้เก่าแบบภาคใต้นะคะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับทางไปน้ำตกพรหมโลก ตรงนี้นะคะไม่ไกลมาก
Travel to Phromkiri for 3 days and 2 nights to relax. I'm so happy.
ก่อนกลับค่ะ ก็คือมาแวะกินผัดไทยที่ร้านกาแฟ ถ้ำเขาขุนพนมนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางไปวัดเขาพนมก็คืออยู่ทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้านี้ก็คือทางไปวัดเขาขุนพนมนะคะ
Stop here to eat pad thai first. Go into the city.
จากเรื่องราววัดเขาขุนพนมเมื่อวานนี้นะคะ เราก็ได้ตามมาที่วัดประดู่พัฒนาที่ในเขตตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีความเชื่อว่าที่บริเวณแห่งนี้เก็บพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เราก็เลยมากราบสักการะ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่กอบกู้บ้านเมือง
Visit Wat Pradu Patanaram before leaving.
เราก็มาเที่ยวในเมืองต่อค่ะ ระหว่างรอเวลารถไฟออกนะคะ เราก็มาเที่ยวที่บ้านท่านขุนรัฐวุฒิวิจารณ์นะคะ ก็จะเป็นเรือนไม้เก่า สวยงามมากเลยค่ะ ก็คือตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินนะคะ ก็หันหลังไปเยื้องๆกันก็คือ วัดมหาธาตุนครศรีธรรมราชนะคะ ตรงนี้ข้ามถนนมาแค่นี้เองนะคะ ตรงนี้ ส่วนคาเฟ่ก็มีนะคะ เป็นหัสดินคาเฟ่ก็คืออยู่บนชั้น2ตรงนี้
Cafe Hasadin near Then Kun's house opposite Wat Mahasat. Round trip by train. Train number 86 Nakhon Sri Samrat to Krusip RP Wat.
เรากลับขบวน 86 นะคะ ก็คือ โชคดีได้ไดวูเตียงกว้างอีกแล้วนะคะ คือถ้ามาด่วน 85 กับ 86 ส่วนใหญ่จะได้เป็นไดวูเตียงกว้างนะคะ ก็คืออดีตจะเป็นรถไฟด่วนพิเศษนครพิงค์นะคะ ของเตียงไซส์นี้นะจ๊ะ เตียงล่างก็คือจะกว้างนอนสบายอยู่ เราชอบนะ ไดวูเตียงกว้างเนี่ยค่ะ แต่ว่าตู้รุ่นนี้เป็นตู้รุ่นเก่านะคะ ก็คือจุดชาร์จหรือเสียบปลั๊กก็จะมีทั้งตู้จะมีจุดเดียวนะคะ ก็คือแถวๆที่นั่งที่ 18 กับ 21 นะคะ แถวนี้
I really like Nakhon Si Thammarat and will come back to travel here again. Bye bye. Because trains are more than just travel. The scenery and people between trip is important. Then we will take the train to travel again. See you. Thank you for watching and subscribe Paparn Story channel.